โอเอ็นจี ที่เดิม
ได้
พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง แก้มแดงแดง แต่งตัวทาแป้งโผล่มาตอนเช้าตรู่ พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง แก้มแดงแดง แต่งตัวทาแป้งโผล่มาส่งยิ้มให้คุณหนู ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ ยิ้ม ยิ้มพระอาทิตย์ก็ยิ้ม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 
ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่
นี่สวัสดีครับเด็กๆทุกคนสวัสดีครับ
โอสวัสดี
สวัสดีครับนี่ได้ยินเสียงคุณครูก้องชัดไหมครับ
คุณครูก้องค่ะ
ชัดหรือเปล่า โอ้ได้ยิน
ได้ค่ะ
รอบนี้ได้ยินเสียงเพลงไหมครับ
หนูมาปุ๊บหนูได้ยิน
ได้ยินค่ะ
โอ้ได้ยินชัดเลยใช่ไหมครับโอ้นึกว่านึกว่าจะไม่ได้ยินเสียงเพลงเหมือนคราวที่แล้ว <laughs> นี่เป็นยังไงกันบ้างครับเด็กๆอยู่ที่บ้าน
ที่หนูได้
นี่
แม่ ให้น้อง
เรายังปฏิบัติตามตามคำสัญญากันหรือเปล่าสวมใส่แมสล้างมือบ่อยๆกันหรือเปล่าเอ่ย ฮะ ยังสวมใส่แมส
หนูไม่ได้ออกไปข้างนอกเลยนะคะ
โอ้เก่งมากไม่เป็นไรไม่เป็นไรถ้าอยู่ที่บ้านก็ไม่เป็นไรนี่อยู่ที่บ้านก็ไม่เป็นไรอยู่ที่บ้านก็ล้างมือบ่อยๆด้วยนะ
หนูไป เองค่ะ
ไม่ใช่ว่าอยู่ที่บ้านแล้วไม่ได้ทำอะไร ไม่ได้ล้างมือเลยนี่วันนี้มาเรามาออกกำลังกายเรามาเจอกันครูดูกล้องแล้วเรามาออกกำลังกายกันดีกว่าโอเคไหมครับ
เมื่อกี้หนูเห็นคุณส้มค่ะ
อุ้ยเห็นคุณครูก้องด้วยเห็นที่ไหนเอ่ย เห็นที่ไหน ฮะ อุ้ยเห็นที่
คุณใบหมอนค่ะ
อย่าให้น้อง
เห็นที่ไหนคะ
เก้าอี้สีแดงนะ เขาพี่เห็นเก้าอี้สีแดงแล้ว
โอ้ <laughs> นี่มาเอามาก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปเริ่มกิจกรรมกันในวันนี้มา
ลุก
เดี๋ยวเรามาออกกำลังกายเอ็กซ์ไซส์กันก่อนดีกว่า อ่าเด็กๆยืนขึ้นครับยืนขึ้นยืนขึ้นนี่ ยืนขึ้นเลย มาอันดับแรกกางแขนเลยครับกางแขน
กางแขน แค่นั้น
กางแขนนะครับนี่ อ้าวเสร็จแล้วบิดซ้ายขวานะครับนับหนึ่งถึงสิบไปอึ๊บหนึ่ง สอง สาม
มาตรงนี้
สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนี
ยกสูงสูงหน่อยสิ่
ต่อไปยื่นแขนไปข้างหน้านะครับยื่นแขนไปข้างหน้าสะบัดมือเลย
สูงสูงหน่อย ยกแขนไป ยก
หนึ่ง
มีแรง
สอง
ยกไป
สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนี่ต่อไปเอามือจับเอวเอวมีเอวกันหรือเปล่าเนี่ยดูที่มีเอวหรือเปล่า เอวนะบิดซ้ายขวานะครับนับหนึ่งถึงสิบไป
ยายต้องดี
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนี่ต่อไปต่อไปต่อไปยกขาไปวิ่งอยู่กับที่เลยหนึ่ง
อืม ทำออกไปทำให้เขาเห็นก็จะได้เห็นชัดๆแล้วกระโดดเออวิ่ง
สอง สาม สี่ ห้า
ไม่ต้องยิง
หก
รู้แล้ว
เจ็ด
อืม
ใจ
แปด
เป็นเรา
อย่า
ทำแบบนี้เอง
เก้า
อืมอืม
สิบนี่
ถ้าเป็น
อ่ะทำตามที่คุณครู
ต่อไปยกขาข้างเดียวนะนับหนึ่งถึงสิบนะยืนให้ได้นะกางแขนช่วยด้วยปึ๊บ
อืม
หนึ่ง
หนึ่ง
ยืนเลย
ระวังล้มนะระวังล้มสอง สาม สี่ ห้า
ห้า
หกล้มหรือเปล่าเจ็ด แปด เก้า
หนึ่ง
สิบโอ้ดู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 มีใครล้มหรือเปล่าดูดิ อาชีล้มหรือเปล่าไม่ได้ล้มนะเอาต่อไปต่อไปต่อไปสลับข้างกันไปอึ๊บ
ยืนยืนยืน
หนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สอง
สาม
สามสี่
สี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบปรบมือให้กับตัวเองหน่อย
ครูก้องค่ะหนูไม่ล้มเลยค่ะ
โอ้โห
ครูก้องค่ะหนูไม่ล้ม
อ่าปรบมือให้กับตัวเองทุกๆคนเลยนี่
ครูก้องค่ะหนูไม่ล้มเลยค่ะ
ว่าไงคะ
ก้องหนูไม่ล้มเลยค่ะ
ได้ยินไหมเอ่ยได้ยินไหมเอ่ย
ได้ยินค่ะ
อ่าเด็กๆได้ยินขอขอชูสองนิ้วหน่อยถ้าได้ยินขอสองนิ้ว
อีกหนึ่งอันของ
ต้องใช้คุณครู
โอเค ด
ทำมือี
เอามา มามามา
ตั้งใจดู
เราไปเปิดเอ็กซ์ไซส์กับเสียงเพลงกันดีกว่าจะได้สนุกสนุก
ยืนครับยืนครับเอ็กซ์ไซส์ตามเสียงเพลง
อ่าได้ยินเสียงเพลงไหมครับเด็กๆได้ยินเสียงเพลงไหมเอ่ย
If you're happy and you know it, clap your hands. If you're happy and you know it, clap your hands. If you're happy and you know it, then you will surely show it. If you're happy and you know it, clap your hands. If you're happy and you know it, stomp your feet.
เอ้ย
If you're happy and you know it, stomp your feet. If you're happy
ยกขา ยัง
and you know it, then you will surely show it. If you're happy and you know it, stomp your feet.
ห้องไหนห้องใหม่ตึกใหม่
If you're happy and you know it, show hooray. If you're happy and you know it, show hooray.
ครูก้อง
If you're happy and you know it, then you will surely show it. If you're happy and you know it, show hooray.
เครื่องเขาไม่ดี
เลย
Happy and you know it, do all three. If you're happy and you know it, do all three. If you're And you know it, then you will surely show it. If you're happy and you know it, do on feet.
เอาสะบัดมือสะบัดมือพร้อมๆกันเลย เก่งมากเลยครับนี่
อ้าวร้องทำไมอ่ะ
Happy and you know it, clap your hands.
เอาปรบ มือ
เป็นอะไร
If you're happy and you know it, clap your hands.
ลูก เป็นอะไรเป็นอะไร เป็นอะไรบอกแม่
If you're happy and you know it, then you will surely show it.
สิ ร้องทำไม อ่ะ
If you're happy and you know it, clap your hands.
ร้องทำไมอ่ะ เต้นอยู่ดีแล้ว เออ
Happy and you know it, stomp your feet.
ตึ้งตึ้ง
If you're happy and you know it, stomp your feet.
ตึ้งตึ้ง
If you're happy and you know it, then you will surely show it. If you're happy and you know it, stomp your feet.
ทำไมอ่ะ
ตึ้งตึ้ง
If you're happy and you know it, shout hooray.
ฮูเล่
If you're happy and you know it, shout hooray.
เอ
If you're happy and you know it, then you will surely show it. If you're happy and you know it, shout hooray.
อูเล่
Happy and you know it, do all three. If you're happy and you know it, do all three.
ไม่รู้ไงแม่จะได้รู้ไง
If you're happy and you know it, then you will surely show it. If you're happy and you know it, do all three.
ร้องทำไม
อ้าวสะบัดมือ
ตั้งใจดีใจ
สะบัดมือลูก
เก่งมากเลยปรบมือกับตัวเองเลยครับ โอ้โหเด็กๆได้ยินเสียงเพลงชัดไหมเอ่ยวันนี้
อืมขึ้นนั่งดีๆลูก
ชัดไหมครับ ว้าวชัดเจนเลยนี่มาปรบมือกับตัวเองอีกหนึ่งรอบ
เดี๋ยวก่อนเรียกจะก่อนเรียก
เป็นยังไงกันบ้างเหนื่อยไหมครับ
ไม่หรอก
เหนื่อยหรือเปล่า ไม่เหนื่อยนี่วันนี้ วันนี้คุณครูก้องมีเพื่อนด้วย มีเพื่อนจะมา จะมาหาเด็กๆเขาคนนี้คือใครเอ่ย นะครับ
อุ้ย
ต้องเอาอะไรมา
เฮ้ยใครเอ่ย
เดี๋ยวหอมแล้วก็โบหาข้างใน
อ่าเขาคือฟันนี่ ฟันฟันฟันของเรานี่ฟันของเรามีหน้าที่จะให้ทำอะไรเด็กๆรู้หรือเปล่าฟันเนี่ย
อาหาร
เคี้ยวอาหารถูกต้องเลย นี่ฟันมีหน้าที่เคี้ยวอาหารแล้วเด็กๆรู้หรือเปล่าว่าฟันเนี่ย ตอนเด็กๆเป็นเด็กเนี่ยเขาเรียกว่าฟันน้ำนมเนี่ย ชุดแรกเนี่ยมีทั้งหมดกี่ซี่นะเด็กๆรู้หรือเปล่า
ยี่สิบ
โอ้ยี่สิบซี่โอ้โหเก่งมากเลยใครเนี่ยเมื่อกี้โอ้โห
สี่ค่ะ
ยี่สิบซี่โอ้โหเก่งมากเลยฟันของเราจะค่อยๆหลุดออกไปเรื่อยๆ
แค่นี้มันมีเคยบอก
จะกลายเป็นฟันอะไรนะฟันแท้
แพ้
นี่ อ่าพอเป็นฟันแท้แล้วเด็กๆรู้หรือเปล่า จะมีทั้งหมดกี่ซี่นะ
ฟันแท้มีทั้งหมดสามสิบสองซี่ค่ะ
โอ้โหสามสิบสองซี่อีกแล้วเก่งมากเลยปรบมือให้หน่อย
ฟังที่เพื่อนตอบเถอะ
สุดยอดเลยโหเด็กๆรู้ได้ยังไงเนี่ยเก่งมาก
ฟันน้ำนมยี่สิบที่
สงสัยวันนี้ครูก้องจะต้องไม่ต้องไม่ต้องมาบอกแล้วแน่ๆเลยใช่ไหมเด็กๆเก่งมากเลยเนี่ยโอ้โหฟันน้ำนมมีทั้งหมดยี่สิบซี่
แท้ สองที่
ฟันแท้มีสามสิบสองซี่ แล้วเด็กๆทราบไหมเอ่ย ฟันแท้ที่มีสามสิบสองซี่เนี่ย ประกอบด้วยฟันอะไรบ้าง นี่ จะมีฟันอะไรบ้างเอ่ย
หน้าค่ะ
อ่า
ฟันหน้าค่ะ
ถูกต้องจะมีเอาไว้ฟันเคี้ยวเคี้ยวก็นี่ตรงตรงนี้เคี้ยวเอาไว้เคี้ยว เอาไว้เคี้ยวแล้วก็ฟันอะไรเอ่ย ฟันกรามฟันกรามที่อยู่ข้างในสุดนี่เลยนี่ฟันกรามที่อยู่ข้างในสุดนี่เลยอยู่ในสุดสุดปากของเรานี่เลยฟันที่ใหญ่ๆนี่เองนี่ฟันที่ใหญ่ๆนี่เองนอกจากมีฟันกราม ฟันที่เอาไว้เคี้ยวแล้วยังมีฟันที่เป็นยังไงเอ่ยเอาไว้ทำอะไร เอาไว้กัดถูกต้องมากเลยเก่งมากนี่
กล้องค่ะ ครู
ฟันข้างหน้าของเราเอาไว้กัดนี่เอาไว้กัดพอกัดขาดปุ๊บ
ครูก้อง
จะส่งมาตรงที่ตรงกลางก็คือฟันที่เราเคี้ยวนี่เองเด็กๆก็จะเคี้ยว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 ฟันอันไหนชิ้นส่วนไหนที่เด็กๆเคี้ยวไม่ออกมันก็จะส่งมาที่ฟันอะไรเอ่ย ฟันกรามที่ใหญ่ของเราจะคอยบดเคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวแล้วก็กลืนลงไปในกระเพาะนี่ เด็กๆรู้แล้วว่าฟันของเรามีทั้งหมดยี่สิบซี่หรือสามสิบสองซี่แล้วเด็กๆยังรู้วิธีป้องกันหรือเปล่าว่าเราจะต้องทำยังไง รู้ไหมครับ
แปรงฟันค่ะ
แปรงฟันถูกต้องนี่โอ้โหเก่งจังเลยเด็กบ้านต้นไม้เนี่ยเด็กพี่เคอะไรแล้วเนี่ย พี่เคทีใช่ไหมโอ้โหพี่เคทีนี่เก่งทุกคนเลย แปรงฟันนอกจากเราแปรงฟันที่ถูกวิธีแล้ว เรากินช็อกโกแลตได้ไหมเอ่ย ได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้เก่งมากกินช็อกโกแลตกินน้ำอัดลมได้หรือเปล่าน้ำอัดลม
ไม่ได้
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 ไม่ได้ค่ะโอ้เก่งมาก
เฉพาะพ่อกับแม่เท่านั้น
นอกจากช็อกโกแลตน้ำอัดลมแล้วลูกอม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 ได้หรือเปล่าลูกอม
เฉพาะ
ไม่ได้
ไม่ได้เหมือนกัน เออแล้ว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 กิน
แต่ถ้าเกิดยังไม่ได้แปรงฟันน่ะ
แล้วกินเชอร์
ที่เกี่ยวกับ
กินเชอร์รี่ลูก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 ตาได้หรือเปล่าเชอร์รี่ลูกตา
เกี่ยวกับฟัน
ไม่ได้ลูกตา
ไม่
ไม่ได้ <laughs> เก่งมากเลยนอกจาก
เดี๋ยวจะปวดท้องด้วย
ลูกอมแล้ว ลูกตาก็ไม่ได้นะนี่วันนี้คุณนอกจากพี่ฟันแล้วยังมีพี่อะไรเอ่ยมาเป็นเพื่อนด้วยหุ้ย
พี่แปรงฟัน
พี่แปรงฟันของเรานี่เองเอาไว้ทำอะไรเอ่ยเอาไว้ทำอะไรเอาไว้อมหรือเปล่า
แปรงฟัน
เอาไว้แปรงฟันเก่งมากและเด็กๆทราบหรือเปล่าว่าวิธีแปรงฟันที่ถูกวิธีนั่นน่ะ เราแปรงยังไงเรา เราถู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 แล้วก็เสร็จหรือเปล่า ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่
อ้าวมันจะมีหนอนกินฟันเราจะต้องอ้าปากเล็กน้อยนี่อ้าปากเล็กน้อยนะครับเด็กๆจะต้อง เอาแปรงและบีบอะไรด้วยนะบีบยาเลยนะ
ยาสีฟัน
อ่าเก่งมากบีบยาสีฟันนิดหน่อยลงในแปรงของเราแล้วก็ใส่เข้าไปใน ในข้างในในซี่ซี่ฟันอะไรนะเมื่อกี้ อ่าซี่ฟันกรามข้างในก่อนเลยเด็กๆเด็กๆจะต้องแปรงวิธีการแปรงเราแปรงเฉพาะฟันได้หรือเปล่าไม่ได้นะ เราจะต้องแปรงที่อะไรด้วยเอ่ยที่อะไรเนี่ยเนี่ยเขาเรียกอะไร
เหงือก
อ่าถูกต้องจะต้องแปรงที่เหงือกด้วยจะต้องแปรงที่ฟันด้วยมันทั้งหมดสี่สิบห้าองศาอ่าสี่สิบห้าองศายังไงก็คือเฉียงเฉียง
แปรงลิ้นด้วยค่ะ
อ่าเฉียงเล็กน้อยแต่ละที่เด็กๆนับหนึ่งถึงสิบแล้วค่อยๆเปลี่ยนไปเรื่อยๆนับหนึ่ง
แปรงลิ้นด้วยค่ะ
ถูกต้องเราต้องแปรงฟันให้ครบก่อนแล้วเราค่อยไปแปรงลิ้นโอเคไหมครับนี่เด็กๆอย่าลืมนะวิธีแปรงฟันไม่ต้องรีบนี่ ถูไปเรื่อยๆนับหนึ่งถึงสิบแล้วค่อยเปลี่ยนซี่นับหนึ่งถึงสิบเปลี่ยนไปเรื่อยๆฝนเป็นวงกลมนี่นับหนึ่งถึงสิบนับหนึ่งถึงสิบไปเรื่อยๆจนครบทั้งหมดกี่ซี่นะ
เก้าเก้า
ทั้งหมดสามสิบสองซี่นี่ พอเราครบเสร็จเราก็ต้องอ้าปากเมื่อกี้เราแปรงด้านนอกแล้ว เราจะต้องแปรงข้างในเลยเอ่ย แปรงข้างในด้วยนี่เราจะต้องแปรงข้างในด้วยนี่ นี่ <laughs> เห็นกันชัดๆเลยนี่
ความจริงหนูอาบน้ำให้
เราจะต้องแปรงกันข้างในแบบนี้ด้วยโอเคไหมครับนี่แปรงแบบนี้เลยแงบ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 
จี้อยู่ ครูก้องค่ะ ค่ะหนูแปรงให้คิตตี้หนูแปรงอาบน้ำคิตตี้อยู่
อ่า นอกจากแปรงข้างล่างแล้วเราจะต้องแปรงฟันข้างอะไรเอ่ย
บนค่ะ
ถูกต้องนี่ปรบมือ
ไม่ตั้งใจฟังเลย
เราจะต้องแปรงฟันข้างบนด้วยจนครบสามสิบสองซี่แล้วเราค่อยมาแปรงอะไรเอ่ย
ครูก้อง
แปรงเหงือก ลิ้น
แปรงลิ้น
แปรงลิ้นนี่เก่งมากโอ้โหวันนี้เด็กๆบ้านต้นไม้ของเราเก่งมากเลยพี่เคซี
มีอะไรเกี่ยวกับเรื่องฟังมาเล่าให้ฟัง
นี่ อ้าวเด็กๆช่วยปรบมือให้กับพี่พี่พี่ฟันกับพี่แปลงของเราหน่อยเร็วนี่วันนี้เด็กๆนี่สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับนี่เห็นไหม พี่ฟันของเรา นี่มาให้ความรู้เด็กๆด้วยวิธีการแปรงฟันนี่
หนูมีอะไรจะบอกเรื่องเกี่ยวกับฟัน
อ้าว
คือเวลา
<laughs> นอกอุ้ย
หนูมีกล่องหมอฟันด้วยค่
แล้ว อะไรเยอะ
พี่วินเอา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 แปรงฟันมาโชว์คุณครูกล้องด้วยดูดิดูดินี่
ะ
นี
หนูก็มีฟันเหมือนกันค่ะ
่
ครูก้องค่ะ
นี่ครับผม
ครูก้องดูสิคะ
อุ้ย อะไรนั่นน่ะ
ฟันไง
ว้าว อุ้ย
แล้วหนูก็มีที่แปรงฟันด้วยค่ะ
เห็นไหม อ่าเก่งมากเด็กๆมีฟันนี่มีฟันที่ขาวสะอาดและก็รู้วิธีการแปรงฟันแล้วเดี๋ยววันนี้
หนูมีอะไรจะบอก
แล้วหนูก็มีที่แก้ ฉีดยาที่ฟันด้วยที่ฉีดยาที่ฟัน
โอเค อ่าเด็กกูต้องรู้ว่าเด็กๆมีแปรงฟันทุกคนเลยนี่ปรบมือให้กับตัวเองหน่อย
ครูก้อง
และก็รู้วิธีการแปรงฟันที่ถูกวิธีด้วย
แล้วก็มี ครูก้องค่ะแล้วหนูก็มีที่ที่ฟันด้วยค่ะ
อ่าแล้วต่อไปต่อไป ต่อไปต่อไปต่อไป ต่อไปนี่นี่ ต่อไป เรามา ทบทวนการล้างมือกันอีกหนึ่งรอบกันดีกว่านี่เด็กๆยังจำการล้างมือกันได้หรือเปล่าได้ไหมคะ
จำได้ค่ะ
อ่าได้การล้างมือมีทั้งหมดกี่ขั้นตอนแล้วนะการล้างมือมีทั้งหมดกี่ขั้นตอนแล้วนะ
เจ็ด
เจ็ดขั้นตอนค่ะ ค่ะ
โอ้เก่งมากมีการล้างมือมีทั้งหมดเจ็ดขั้นตอนขั้นตอนที่หนึ่งทำยังไงแล้วครับ
เจ็ด
เอาอะไรเอ่ย
อ่ะเป็น มือคุณครู
ถูกกัน
อ่าฝ่ามือมาถูกันท่าที่สองท่าที่สอง
ครั้งที่สอง
หลังมือ
ถูกข้างหลัง
เก่งมากท่าที่สาม
ที่สาม
อ่าท่าที่สี่ท่าที่สี่
ถู ท่าที่สี่ถูฝ่ามือ
อ่าท่าที่สี่กำหนึ่งข้างแบหนึ่งข้างถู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 ท่าที่ห้าท่าที่ห้าหัวแม่มือหัวแม่มือกำแล้วก็หมุนหมุน
นี่อย่างนี้อย่างนี้ อืม
บอก
หมุน อ่าเก่งมากท่าที่เจ็ดท่าที่เอ้ยท่าที่หกท่าที่หก
เออ นี่ ไม่มือ
ครูก้องครูก้องตอนนี้หนูก็มียาสีฟันแล้ว
เอามือแหลมแหลมหนึ่งข้าง
นี่เราก็ถูเล็บ
อ่า
ให้เล็บมันสะอาด
ท่าที่หกหมุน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 
อืม นี่เลยแปลมือ
แล้วก็ท่าที่เจ็ดหมุนที่ไหนเอ่ย
ข้อมือ
ที่
ข้อมือของเรานี่มีทั้งหมดเจ็ดท่านะครับเดี๋ยวเราไปออกกำลังกาย
ข้อมือ แล้วก็
แล้วก็เต้นพร้อมๆกันโอเคไหมครับ โอเคหรือเปล่า โอเค นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ที่แปรงล้างมืออ่ะ
ยังเหรอ
ล้างมือ
แต่ว่านี้บอกแปลง
นั่งไว้ไง
อยู่ไหนนะ
นั่งไว้ทำได้
ไม่กี้ยายบอกแปลงอ่ะ
เออยายพูดผิด
มาแล้วเร็ว
ล้างมือบ่อยๆล้างมือบ่อยๆล้างมือบ่อยๆล้างมือ
ไปเตรียมตัว
อ่ะ
ขอแค่สักนิดขอแค่สักนิดทำไมต้องล้างมือ อยากจะรู้อยากจะรู้ก็ขยับก็ขยับเข้ามาเลยจะเป็นยังไงจะเป็นยังไง
อ้าวหายไปไหนเนี่ย
ล้างมือจะมีเชื้อโรคต่างๆติดอยู่มันจะเข้าสู่ร่างกายเธอ
อืม
ล้างแบบไหนดี ถึงจะถูกถูกถูกวิธี ไม่ยากเลยจริงๆแต่ข้อนี้ทำง่ายเหลือเกิน เริ่มที่ข้อที่หนึ่งเอาฝ่ามือมาถูกัน ข้อที่สองนั้นต้องเอาฝ่ามือถูล้างมือ ข้อที่สามต้องเอาฝ่ามือถูฝ่ามือ ข้อที่สี่ต้องเอาหลังนิ้วมือถูฝ่ามือ และข้อที่ห้าต้องถูนิ้วหัวฝ่ามือ ข้อที่หกเอาปลายนิ้วถูฝ่ามือ และข้อที่เจ็ดถูรอบรอบข้อมือ
ไม่ เปิดแบต
อืม
ทำประจำก็จะดีดีดี ล้างมือบ่อยๆล้างมือบ่อย
ไหม
อืมแบตเตอรี่หมดของครูกอง
ๆล้างมือบ่อยๆล้างมือบ่อยๆ
ครูก้องไม่เห็นครูก้องแล้ว
ไม่ยากสักนิดไม่ยากสักนิดมันมันมันล้างมือเข้าห้องน้ำกินอาหารอย่าประมาทติดเชื้อโรคมาเริ่มต้นวันนี้เริ่มต้นวันนี้ชวนกันให้ล้างมือป้องกันเชื้อโรคต่างๆติดอยู่มันจะเข้าสู่ร่างกายเธอ
อืม ต้องเปลี่ยน
ล้างแบบไหนดี
อ้าว
ถึงจะถูกถูกถูกวิธี
ดู
ไม่ยากเลยจริงๆแต่ข้อนี้ทำง่ายเหลือเกิ
มันกลางมือ
อืมแบตเตอรี่ของครูหมด
น เริ่มที่ข้อที่หนึ่งเอาฝ่ามือมาถูกัน ข้อที่สองนั้นต้องเอาฝ่ามือถูล้างมือ ข้อที่สามต้องเอาฝ่ามือถูฝ่ามือ
มีแบตเตอรี่
ข้อที่สี่ต้องเอาหลังนิ้วมือถูฝ่ามือ และข้อที่ห้าต้องถูนิ้วหัวฝ่ามือ
ลืมอันนั้นสุด
ข้อที่หกเอาปลายนิ้วถูฝ่ามือ
ที่สุด
และข้อที่เจ็ดถูรอบรอบข้อมือ ทำประจำกันดีดีดี ล้างมือบ่อยครั้งหยุดยั้งเชื้อโรคไว้เป็นวิธีที่ง่ายที่สุดดีที่สุดแถมยังประหยัดที่สุดเลย ล้างมือบ่อยๆล้างมือ
นี
ล้างมือบ่อยๆนะครับ
่
จะได้ปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า ครับ
เฮ้ได้เวลาแปรงฟันแล้วจ้า
ไปเร็วเต้นกันต่อเลยสะบัดมือ
สะบัดมือลูก
อยากฟันแข็งแรงเธอต้องแปรงฟันตื่นนอนทุกวันแปรงฟันทันทีจงอย่าละเลยแปรงให้ดีดีสักสองนาทีทุกทุกเช้า
หนูขึ้นยืนเลยแล้วค่ะ
ขนมลูกอมทำให้ฟันผุถ้ากินเมื่อไรก็ให้แปรงฟันแปรงฟันให้ดีอย่างนี้ทุกวันแล้วเธอนั้น จะฟันแข็งแรงอย่าลืมแปรงฟันด้วยนะทุกคน อยากฟันแข็งแรงเธอต้องแปรงฟันตื่นนอนทุกวันแปรงฟันทันทีจงอย่าละเลยแปรงให้ดีดีสักสองนาทีทุกทุกเช้า ขนมลูกอมทำให้ฟันผุถ้ากินเมื่อไรก็ให้แปรงฟันแปรงฟันให้ดีอย่างนี้ทุกวันแล้วเธอนั้น จะฟันแข็งแรงจะฟันแข็งแรงเธอต้องแปรงฟันตื่นนอนทุกวันแปรงฟันทันทีจงอย่าละ
นี่ปรบมือให้กับตัวเองหน่อยครับโอ้เก่งมากเลยนี่วันนี้ นี่ครูก้องปรบมือให้กับเด็กๆทุกคนเลยนี่ วันนี้เรามารู้วิธีการแปรงฟันแล้ว เรามาทบทวนกันอีกหนึ่งรอบนะว่า ฟันน้ำนมมีทั้งหมดกี่ซี่แล้วนะครับฟันน้ำนม
นั่งดีๆนั่งดี
ฟันน้ำนมมีกี่ซี่แล้วนะ
ๆยี่สิบสี่
ยี่สิบซี่อ่าแล้วฟันแท้เราฟันแท้ฟันแท้ฟันแท้
สามสิบสองสี่
สามสิบสองที่เก่งมาก นี่เก่งมากเลยวันนี้เราก็มาใกล้ ที่จะ หมดเวลาของคุณครูก้องแล้วนี่วันนี้ วันนี้เราได้ความรู้มากมายเลย อ่าสำหรับวันนี้ คุณครูก้องหมดเวลาแล้ว แล้วเจอกันใหม่ในวันอังคารหน้าวันอังคารหน้าเราจะมาโรงเรียนกันแล้วนะรู้หรือเปล่าใช่หรือเปล่า ใช่ไหมโรงเรียนเปิดวันที่เท่าไหร่นะ
สวัสดีค่ะ
ว้าวตื่นเต้นเหรอนี่โรงเรียนเปิดวันที่สิบสี่นะครับถ้าไม่มีการเปลี่ยนแปลงเรามาเจอกันแล้วนะอาทิตย์หน้าเราจะมาโรงเรียนกันแล้วนะ เด็กๆจะร้องไห้กันหรือเปล่า ร้องไหม ไม่ร้องไห้สำหรับวันนี้เอาเด็กๆพนมมือพร้อมๆกัน
ไป คุณครูไปฉีดวัคซีนกันหมดแล้ว สวัสดีครับคุณครู
สวัสดีครับ ขอบคุณครับขอบคุณค่ะนี่ พบกันวันหน้า
บ๊ายบาย